ลิโอเนล สคาโลนี่ กุนซือทีมชาติอาร์เจนตินาได้เปิดเผยว่าเขาได้มีการพูดคุยกับเลโอเนล เมสซี่เกี่ยวกับอนาคตในการเป็นกุนซือของเขา โดยสคาโลนี่ออกมาบอกเกี่ยวกับอนาคตสำหรับทั้งเขาและทีม หลังจากทราบผลจับสลากในศึกโคปาอเมริกาประจำปี 2024 เทรนเนอร์วัย 45 ปี เปิดเผยว่าผมได้พูดคุยกับลีโอมาแล้ว เราจะคุยกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้า จากนั้นเราก็จะทำการตัดสินใจ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับทีมชาติอาร์เจนตินาและเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมไม่ได้ผิดใจอะไรกับเบื้องบนของสมาคมฟุตบอลอาร์เจนตินาเลยนะ ผมได้พูดคุยกับชิกี้ทาเปีย และเราก็มีความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรต่อกัน ผมไม่มีปัญหากับพวกเขา แต่มันเป็นเรื่องของฟุตบอลมากกว่า ผมคิดเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น และการเตรียมพร้อม มาตรฐานของทีมนั้นสูงมาก และเราต้องการพลังงานอย่างมาก เพื่อให้ทุกคนเข้าใจถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น มันเป็นการตัดสินใจส่วนตัวและของทีมงานผู้ฝึกสอน เลโอเนล สคาโลนี่ เข้ามารับงานคุมทีมชาติอาร์เจนตินาในช่วงปี 2018 จากนั้นเขาก็อุทิศตนทำงานหนักจนทำให้ทีมประสบความสำเร็จด้วยการพาทีมคว้าแชมป์โคปาอเมริกาในปี 2021 จากนั้นก็ต่อยอดความสำเร็จจนพาเลโอเนล เมสซี่คว้าแชมป์โลกในปี 2022 ได้นั่นเองล่ะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ